ริ่ม
สวัสดีค่ะ
เออ
บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธ แค่ให้รู้ว่ายังโสด จึงโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจากคนรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย ขออภัย เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบร้อง สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่ใช่คนที่ใจดำ แค่ต้องดูพฤติกรรม กลัวทำให้นอนช้ำใจ โดนปูยีและปูยำ ใจต้องหาคนมาดามรอยช้ำที่ถูกทำไว้ เพราะว่าเคยอกหักจากคนรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย ขออภัย เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบร้อง สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา